เราต้องทำงานอนนท์ด้วย
อ่ะแก้วก็ปิดน้ำปิดฝา
ห้องลำโพงยังไม่แล้วเสร็จแต่เราก็ยกลำโพงมาแล้ว
ไฟนี่ละ ไม่ได้จมมืออื่นเราจมเจ้าของนี่ละ
โอ้ย
อันนี้กี่คนนี่
สองคนทุกอย่างแหละไม่มีอะไรยกคนเดียวได้หรอก
นะเอา เออเอา อันนี้สองคนบอกเอา
เดี๋ยวมา
อันนี้กี่คนนี่ป้าดแม่
อันนั้นสามสามสามอันนั้นน่ะ
โห
เวลากาแฟมันเลย เฮ็ดแล้ว
อันนี้ยายที่คนเดียวเปล่านี่
มืดวางตรงไหนมืด
วางก่อนไหม
ยี่บ่หกกว่าอยู่
วางก่อนมาก่อน
เอาไปตั้งงานก่อนมาละ
วาง
เอาไปก่อนมาละ
วางก่อน
บอกให้เขายำหลายเทื่อแล้วเข้ากันเลย
ไม่มันนี่มันหกเลยเนี่ยมันอยู่ง่ายเลย
เออมาไว้นี่มันตั้งนี่
เอาตั้งนี่ก็ได้
ระวังโดนกระจกนะไปทางไหนไปทางไหน
นี่ลำโพงกูหนึ่งตั้งตัวเอาเข้ามา
เดี๋ยวมาสิ
ต้องเอาตัวใหญ่เข้ามาก่อนเอาไว้ที่หลัง
เอามาเลยเอามาเลย
เอา
เย็บกลางได้บ่อย
ผ่านไปแล้ว2 นาที
ตั้งขึ้น
เอาอันนี้ป้าดาคนเดียว
โทรศัพท์ข่อยคือมาอยู่ไก่
นี่
โอ้ยมาจับถอดออกก่อนนึงทันแล้วเสียบค่ายางเลยใช่ไหม
หมู่ใช่ปะ
โอเคก็จะแบกคนเดียว ป้าดาจะแบกคนเดียว
อันนี้ขันจับขากล้องยางเลาะนี่นะ
นี่ป้าดาจะแบกอันนี้คนเดียวดิ
กูบอกว่าให้ป้าดาคนเดียว
โอ้โห
รถเขาจะเลี้ยวยังไม่ได้ตั้งกล้องอยู่
เตรียมถ่ายช็อตทุกคน
ไปไป
เตรียมถ่ายช็อตเร็วป้าดาจะแบกคนเดียวนี่
นี่
ไม่ได้ป่ะ
นี่ โอ้โห
อันนี้น่าจะสี่คนไปเลยเนี่ยสี่
ยาที่เราแบบเดียวสองอันก็ได้
ได้ที่สองอันเลย
โอ้ย
สาย
ได้ชิ
เจ้าสิมาเงืดเด้อข่อยแบกได้นะ
แบกสาย
อุ้ยพี่เสือปันย่า
อายะ เอามุมนี้นี่มุมนี้
ไหนไหนเขาอยู่ไหน
นี่นี่
เจ้ากับ มันเมาจะเนี่ยพักกันย่านนะพักกันแรงเป็นงานจนตัน
อ้าว
อ้าวแค่ท้องกับบ้านพ่อหนาวแล้ว
อ้าว
เกือบแล้ว
ไปตรงกลางก็ได้ไหม
จ่าชี
ตรงกระป๋อง
หน้าแดงแห้งกับบ่ออกเลยนี่
กระป๋องกาแฟ
หน้าแดงแห้งก็ออกมาจาน
แนวโว้แขนกับบ่ถึง
ยกน้ำผู้ชายเลย
หน้าแดงแห้งบ่ออกเลย
จับเด้อป้าดา จับไว้จับไว้
กำลังกินก๋วยเตี๋ยวอิ่มๆมายกแล้วออกหมด
ไปบอก
เรื่องอะไรจับหมูเลยมั้ง
โอ้ยมือ
ระวังเด้อมือ
มันมีหมองจับอยู่หรอวะ
เอานี้จับ
ได้บอกได้ไหมเออได้ได้
ไปบอกกินเดี๋ยวได้ตัวไหนก่อน ออกเลยออกเลยต้องออกมา เออ พูดดู โอ้ยตาแดงแห้งบ่อยแล้วตา
สองคนก็ได้เด้อยาวชิ
แดงแห้งก็อย่าจีอะไรทำทาน อย่าจี้ไว้ทำนาเนาะ
ป้าดานี่คนเดียว
แข็งแรง
เยอะเลยเหรอ
ไหวไหมดาดา
อ่านใส่
ถ้าไม่ไหวก็ให้เสือ
กลัวมันไม่ไหว
ดาดาเอาอันนี้นี่ดาดาเอาอันนี้นี่
ลองดูก็ได้นี่มันมีปีกมันมีปีก
เหมือนกองเขียวขาวอยากกินกับผู้เหนียว
ไม่มีฝั่งนี้
ไม่มั่นใจ
ฝั่งนี้มันไม่มีเสือ
โอ้ยอันนี้ก็มีจูแล้วมันหนัก
อ่ะ
ไม่มั่นใจ
อันนี้ไม่เสี่ยงอันนี้เราขอเสี่ยงนี่
เหมือนล้ำจากแดดมันคือสู่เขาจะคักขนาด
ครับ
ใช่เล่ามัน
เออ
สู่ถึงไหนถึงกันเลยตากแดด
ลุงอันนี้เด้อลุง นี่
มายกทุกคน
หน้าแดงแห้งมองหัว
ยาที่ยกมาเบิดน่ะ
มันหนักเลยเฮ้ย
แต่ตกลงเขามีรับผิดชอบ ยังได้รับผิดชอบมีโยกล่ะ
หน้าแดงแห้งบอออกคืออย่าง
เนาะ
มันมีแต่ขึ้น
เฮ็ดขึ้นตาก็จะมาออกแห้งหลายนะเด็ก
อ๋อ
ครับไปตอนนี้มา
ก็หน้าแดง ทำเหมือนยก
เอาไม่กวาดมากวาดไม่กวาดมากวาดพอดีเอ้ยคือยังคนเป็นขี่เข้าใจป่ะ
ทำเหมือนออกแรง
เป็นขี่ออกแห้งหลายแต่คือแต่ว่าบ่มีแห้งทำท่าซื่อๆน่ะ
แล้วไม่กวาดอยู่สิโล
กระบวนภาษา โคราชว่าจังไหน อะไรนะ สุรินทร์น่ะ เอาไม่กวาดมากวาดเร็ว
ไม้กวาดเด็ก
อ้าว
ๆจับกล้องนี่แล้ว
โอ้ยเราคิดว่าไม่กวาด
โอ้ ยน่ะ
นั่นเด้ย่าเอามาและเด้ ไม่เห็นได้ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นบ่
ๆไม้กวาดอยู่สิเลย
ไม่เห็นแล้วก็อีกระบุตลา
อ้าวทุกคน
เวลา
อันนี้แหละตัวตัดสิน
เนาะ
ทุกคนไม้กวาดอยู่ที่เลยสลาเว้ย
ชีวิตของหวาน หวานสุด
นักกเวอร์บอก
เวลาถ่ายคลิปลืมกล้องเลยเด้อนะครับถ่ายคลิปเด้อ
โอ้โหปุ๊นี่ เฉพาะสองตัวนั้นก็ตัวละ5 โลแล้วนะ
ยังหรอยืมเอาเงินน่ะ ยืมเอาเครื่องมาเอาให้ไว้นะ
5 โล
อ๋อกวาดก่อนแกบอกให้กวาดก่อนอย่าเพิ่งยก
รอบ 5 โล ก็ตัวโจ
เอาน้ำ เย็นๆกินสักขวดนะครับ อยู่ในตู้เย็นมีแล้วครับ
มาที่บ้านเอาน้ำเย็นๆในตู้เย็น
นั่น หลักก๋วยเตี๋ยวจังอย่าไปไม่ชลาเขาใส่อยู่นั่นน่ะ
แตกเบิดซื้อมาจากคืนมันจะไปนี่
แต่เยอะเลยแต่ก็
โอ้เนาะ
อ่าน
นี่เขาจะ
จกซ้ายจกขวาแล้วมันเอา
ทำทางมาลูกๆเพียดๆแบบว่าน้ำเห็ด
กันเห็นมันดำเนาะ
ไปบ่อยน้ำแล้วคอยมาเซ็ตน้ำแล้วไปอะไรโอ้ย แล้วมันกำลังต่ออยู่ในเมื่ออุ่นหัวแต่เราอยู่ห่างกัน เซ็ตเยอะแหละต่อสารลำโพงไหนกัน
เอายกมาเครื่องเสียงยกมา
ไม่ได้
บ่ไหว
หนักมากเลย
ยามน้ำก็บอกว่าโอ้ยบ่ได้บ่ได้
ต้องซอยกันซอยกัน
สี่คนสี่ปี
มันไม่เหมือนกันแบบเมิดมึงอย่าเบ้า
เดี๋ยวมากวาดก่อนเดี๋ยวกวาดก่อน
เออเอา
ไม่กวาดก็ได้ทำมะพร้าวว่ะมาเร็วๆกวาดก่อน เดี๋ยวก็จัดลำโพงมาแป๊บนึงมันหนักปุ๊อย่าไปยกเดี๋ยวหลังเสียปุ๊
มีสี่มุมเลย สี่อันเลยสี่มุม
เออ ยายจี
กวาดไปใส่นะมันนี่ออก
เดี๋ยวก่อน
แล้วปวดไปที่เลยจัน
จะกวาดได้หมดนะกวาดเอาไปหมดไปต้อมหมดโอ้โห กวดอัดใส่กำแพงพี่น้องเอ้ย ปามันมีฟองออกได้เลย
โอ้ยหนองมือไม่กอง
มันกวาดออกจากในสูงมานี่น่ะ
ก็นั่นละก็ กวาดไปเลยจ้า
โอ้ยก็กวดตามไหมอุ้ยเนาะ
ไอ้เลยเอกจะมาก็มีกองออกเลย
ยี่ห้อ
นี่เนาะมันก็เข้าไปไหนก็กวดต้อมไปอีกคนย้ายเจ้าก็ได้หาเนี่ย
ผลิตในประเทศไทย และของจีนจะเบา
ตักตัว
ไม่เคยมีคน
อย่าเพิ่มล้างมือเด้อ อย่าเพิ่งล้างมือ
ไม่ยังกิน
อย่าเพิ่งล้างมือ
เอามายกมาเนี่ยปะดา
มา
ๆน้อง
มายก
เนาะ โอ้ทยาเฮา
เอาแล้ว
มามืด ไง
โอ้ยมายกคนเดียวก็ได้เบิ้งไปยก
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหดูลุงดูลุง
มายกโอ้ย เห็นมันนัก
ย่ามีอะไรจะพูดย่า
เจ้าล้ำได้หลายนะ
ไม่แก่มั่งให้รู้ไป
ย่ามีอะไรจะพูดเร็ว
ลุงไม่แก่มั่งให้รู้ไป
ฮะ ถ่ายไม่ได้วะนั่น
ฮะ
ไม่แก่มั่งให้รู้ไป
มันดับแล้วบ่นั่น
ดับเลยมันยังมันอยู่
จอดับแล้ว
ผมใส่รถมาก็โยกผู้ลงคนเดียวตรงนี้นะ
ไปแล้วหนึ่ง
เรียบร้อยแล้วช่องยาชี้จอดับ
เปิดบ่กล้าเขาแล้วนักใหญ่ปานนั่น มาแต่หาอันโกยหาโกขยะนะ
ไปละไปหาละยกอีดอก
อ้าวช่องยาชี้จอดับแล้วทำไงเนี่ย
ไปยก มือดอกมันเบ้าพยักพลังเจ้าซื่อๆได้นี่
อ๋อลุงบอกว่าไม่ต้องยกอันนี้เพราะมันหนักเดี๋ยวยกสองคน
โอ้ยยกตกลงน่ะเท่าไหร่จะว่าน่ะแสนนึงได้ห่าน่ะ
เออมันหนักจริงเลย
แสนลำบากที่สิหามา
หาบ่ตีก็ไม่ได้
หาตีก็ได้
แสนลำบากที่สิหามาได้เนี่ยมันไม่เงินแสน
หาหมดปีก็ไม่ได้อะย่า
แสนลำบาก
โอ้หาทั้งปีก็ไม่ได้เด้เงิน
ตกปุ๊กลงมาพอดีเจ้าเอาไปหัน อยู่คนละมุม
แต่ก็ย่างคือกัน
น้าเรื่องจะตกมาก
แม่น
เสียงที่อ่อนนะเพราะตัวใหญ่แต่ว่าคือเสียงกลาง ว่าเนี่ยตัวนี้ จะสิแค่ไปทางนี้จะห้องโชว์อยู่ไปก่อน เดี๋ยวตัวลูกพิการถึงก่อน เบิ้งที่ไหนเบิ้งนี่
โอ้
คุณน่ะ
จอมพลัง
อ่า
คุณน่ะ วัดเย็บคุณน่ะ
จอมพลังกับจอม
โอ้
เออ
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าวันนี้ป้าทำอะไรให้ทานนะจอมพลังวันนี้
พอจะเพิ่งมากวนเหตุงานอยู่
คนแม่งแข้งก็ตามแตงเหรอ
ของเบาๆต้องทาเฮ็ดหนัก
ค่อยว่าน่าจะพิเศษกว่านั้นนะ
เออ นี่นะคะสิวันนี้ลุงช่างไปไหนไม่รู้
ป้า
แข็งแรงมากเลยนะคะ FC นี่นะคะก็คลิปนี้ก็นี่ค่ะก็มาดูองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ FC เนาะได้พังงายนะ ดูนะคะสวยงามนะคะ
งานมัน
นี่สีอันนี้ก็เป็นนาควัน พุธกลางคืนนะคะ FC เนาะ เป็นสีขาวนะคะ FC สวยมากเลยนะคะก็ฝั่งโน้นก็เป็น ลุงทำงานอยู่นะคะ วันนี้ลุงอารมณ์ดีมากนะคะก็อารมณ์ดีเพราะมีความสุขนะคะ
เขาก็อยู่กับลากเขามาเนี่ยอุ้ยเนาะ เป็นมันยังได้ประเด็นเนาะ
เอาเจ้าทำแบบนี้ก็แปลว่าจะมีความสุข
มันยกกระตามที่ไหนแล้วนะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ <laughs> ไอ้คน